ปิดตำนานโบกมือลาช่อง เจ็ด อาณาจักรพิษณุ นิลกลัดโผล่อยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตบั้นปลายแบบนี้ในวัย หกสิบเก้า ปี เป็นปรากฏการณ์ยักษ์ย้ายที่มีสองความหมาย ประการแรก ยักษ์อัน หมายถึงตัวคุณพิษณุ นิลกลัด อีกหนึ่งสัญลักษณ์ประจำช่องเจ็ดสี ย้ายมาช่อง สาม พร้อมกับรายการข่าวนอกลู่ที่ออกอากาศทางช่อง สาม ทันทีเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ห้าสิบหก ที่ผ่านมา สร้างความสั่นสะเทือนแกมสงสัยให้กับวงการสื่อมวลชนมากมายว่า เบื้องหน้าเบื้องหลังมีอะไรเกิดขึ้นกับยักษ์ตนนี้ จนมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณพิษณุ นิลกลัด พิธีกร คอลัมนิสต์ นักพากย์กีฬา นักวิเคราะห์การเมืองมากความสามารถ กับบทสัมภาษณ์ที่เจ้าตัวบอกว่า เป็นครั้งแรกตอบคำถามมากมายกับปรากฏการณ์ยักย้ายสองนัยยะ ยักย้ายยักย้ายว่า เบื้องหลังมีอะไรมากกว่าตาเห็นมากมายจริงๆ ถามว่าจำวันที่ตัดสินใจลาออกได้ไหมรู้สึกอย่างไร ดีใจหรือว่าตรงกันข้าม รู้สึกใจหายเหมือนกันครับ เพราะผมทำงานที่ช่องเจ็ดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็คิดอยู่นานมาตัดสินใจจริงๆ สองถึงสาม เดือน หลังจากจบกีฬาโอลิมปิกก็คิดและบอกกับตัวเองว่าเราต้องย้าย และสิ่งที่ผมตั้งใจก็คือ ไม่ว่าใครถามว่าทำไมต้องย้าย ผมก็ไม่อยากจะพูด เพราะอย่างที่บอก ผมอยู่ช่องเจ็ดมานานมาก คือใจก็คิดอยากจะมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ข้างหลังก็ปล่อยให้มันเป็นความทรงจำ แต่ที่คิดถึงมากที่สุดในการลาออกครั้งนี้ก็คือพนักงานในบริษัท ซึ่งเขาฝากชีวิตไว้กับเราว่าเขาจะต้องมีความมั่นคงและปลอดภัยอยู่อย่างเดียวเป็นเรื่องนี้ล้วนๆ ไม่มีเรื่องที่คิดว่าจะลาออกมาเพื่อส่วนตัวเลย เพราะผมมีลูกอยู่คนเดียวเขาก็โตอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว มีภรรยาคนเดียว มันก็ไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องแสวงหา ชีวิตก็โอเคแล้ว และทันทีที่ผมเจรจากับ บี อี ซี เทโร ได้ ผมก็สามารถมองถึงอนาคตได้ว่าลูกทีมลูกน้องผมทุกคนปลอดภัย ถามต่ออีกว่าคุณกำลังจะบอกว่าไม่มีมือที่สามมาเป็นตัวประสานดิวสะเทือนวงการทีวีในครั้งนี้ ไม่มีแน่นอน ไม่มีแม้แต่นิดเดียว ผมพูดได้เลยคุณไบอัน อย่างที่บอกเจอกันมานาน เรียนตรงๆคือว่าคุณไบอันบอกว่าเมื่อไหร่จะมาช่วยทำงาน ก็คุยกันแค่นี้ พูดทีเล่นทีจริง ไม่ได้จริงจังอะไร แต่ว่าการที่ต้องตัดสินใจก็คือเรื่องอนาคตของลูกทีม นั่นเป็นเรื่องเดียว และถามว่าอะไรคือปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ก็คือเรื่องความมั่นคง